สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอนนามาอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเจ้า Toyota Camry รถ ที่ลูกค้าออเดอร์สั่งให้หานะคะ เอามาส่งที่จังหวัดสุโขทัย ค่ะกำลังทำสัญญาอยู่ รถสวยมากๆเลยนะ ลูกค้าเห็นรถไม่ลองเลย เดี๋ยวไปถามลูกค้าดีกว่าว่าติดตามมากี่ปีแล้ว นานหรือยัง สวยอ่ะ ข้างในขี่เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งน้ำท่วมนะคะ
มาส่งที่สุโขทัยได้เลย ค้นหารถเมื่อไหร่ โชว์ความหล่อหน่อย
อ่าครับ ตอนนี้ก็ผมก็มาส่งรถให้คุณอานะครับ คุณอาต่อ
เรียก
ครับ
ไม่อาแล้วยังหนุ่มอยู่เลย
อืม อาเลยอ่ะพอดีมาส่งที่สุโขทัยคุณอาเขา บอกว่าเขาติดตามมากี่ปีแล้วเนี่ย
5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วเนาะติดตามมา 5 ปีตั้งแต่ก่อน
ตั้งแต่ Facebook
YouTube ตั้งแต่เฟซแล้วก็ YouTube สมัยแรก ๆ เลยติดตามมาตลอด พอผมมาส่งนี่อาบอกใช่ตัวจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใน ถ้าดูตัวผมเนี่ยในกล้องเนี่ย แก่แต่ตัวจริงผมหล่อนะครับ confirm ใช่ไหม
จริงครับ
น่ะ
หล่อจริง
นะครับ
ถามรถเป็นไงบ้างคะ
แล้วรถเป็นไงบ้างครับที่ผมเอามาส่ง
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
ครับทั้งที่ไม่ต้องดูรถ
ไม่ต้องคุณอาบอกจะจ่ายเงินอย่างเดียวเลยคุณอาบอก
เชื่อใจ เชื่อใจครับ
ไม่ดูรถเลย
ไม่ลองด้วย
เชื่อใจไม่นะครับ
ไม่ครับ ไม่เอาเลยไม่บอกด้วยว่า
เพราะว่า เราทดลองให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ชอบเนาะ
รถเกือบ300,000ไม่ลองมีจริงเหรอ
นี่แหละคุณอาคนแรกเลย
ไม่เอาแล้วครับ
คุณอาคนแรกเลยนะครับ โอเค งั้นก็ขอบคุณคุณอามากนะครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอให้ขับรถเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ
คิดถึงด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาก
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนก็ต้องกลับก่อนแล้วนะคะ ไม่มาสุโขทัยนี่ไม่ได้นอนพักค้างเนาะ ก็สามารถกลับได้เลยก็ทันเคอร์ฟิวอยู่ ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามรถคันใหม่เนาะ ว่าจะมีคันไหนเข้ามานะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ